ก็สวัสดี เอฟ ซี นะคะ วันนี้แอดก็จะมาสรุป <coughs> เลขเด่นเลขรองนะคะ สองตัวบนสองตัวล่างแล้วก็สามตัวเนาะ ให้เพื่อนๆนะ ก็จะขอสรุปสองตัวล่างนะคะ ใน ในสามสิบสองชุดที่แอดลงไปให้เนี่ยนะคะ มีชุดเด่นชุดรองชุดกันเนาะ ก็ไม่คุยเยอะนะ สรุปนะคะ เห็นเนาะค่ะ เห็นเนาะ สองตัว ล่างนะคะ <coughs> ก็มีชุดเด่นก่อนเนาะ โอ้ปากกาอันนี้นี่ก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย สีเขียวกัน สีเขียว สีเขียว เพื่อนๆเห็นกันชัดเนาะ ก็มีสองสี่ สองสาม สามแปด นะคะ ศูนย์สี่ โอ้ มันเล็กไปนะนี่ เห็นกันไหมคะเพื่อนๆ พอดีบรรทัดตีผิด ศูนย์สี่ สี่สาม หนึ่งสี่ สี่ห้า สองห้า สองหก สองเจ็ด อันนี้คือชุดเด่นนะคะ ชุดเด่นต่อมาก็ชุดเดี๋ยวนะคะ อุปกรณ์ไม่ครบ เดี๋ยวเขียนก่อนเนาะ เด่นนะคะ ต่อมาก็ชุดรองเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูไม่ไม่ชัดยังไงก็จะถ่ายเอาไปลงในเฟซให้เนาะ ต่อมาชุดรองนะคะ ชุดรองก็มี สามหก เห็นชัดไหมคะ สามเจ็ด ศูนย์สาม ศูนย์หก สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า และ ห้าแปด นี่คือชุดรองนะคะ ที่เหลือเราตีเป็นชุดกันเพื่อนๆจะเขียนเองก็ได้นะคะ แอดก็จะสรุปแค่ อันนี้ชุดรองค่ะ ส่วนที่เหลือข้างบน ที่เหลือในนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นชุดกันทุนนะแอดจะไม่เขียนนะเพราะว่า ไอ้เส้นวิเส้นมันมันใกล้กันเกินไป แอดไม่ได้เตรียมกระดาษมาสำหรับเขียนเนาะ ก็จะมีเด่นเด่นกับกับรองนะคะที่แอดมาสรุปให้ที่เหลือเป็นชุดกันเพื่อนๆก็ไปดูเอาเนาะ อันนี้ก็คือสองตัวล่างนะคะ ต่อมาแอดก็จะลงสองตัวบนเลยเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพื่อนๆสองตัวบนเนี่ย แอดบอกเลยว่าแอดแอดไม่ค่อยเก่งสองตัวล่างเท่าไหร่ แต่สองตัวบนเนี่ยเข้าสามงวดเลยนะคะติดติด ก็ วันนี้ก็จะมาสรุปให้ ชุดเด่นชุด ชุดเด่นชุดเอ่อรองชุดกันนะคะ ก็มี อ๋อยังไม่ได้เขียนสรุปเลย สรุปสองตัว บนนะคะ สรุปสองตัวบนนะ เดี๋ยวแอดเลื่อนขึ้นเนาะจะได้เห็นชัด เพื่อนจะได้เห็นชัด ก็มีสองแปด เอ้ยแปดสองนะคะ จะคิดจับหลักมาให้เนาะคิดว่า หลักสิบหลักหน่วยมาให้เลย แล้วก็สองเก้าค่ะ อันนี้แปดสองเด้อเพื่อนๆสองเก้า สองหก สองเจ็ด สองศูนย์ สองสี่ สองห้า อันนี้คือเด่นนะคะ เขียนเลยเนาะเด่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดชุดนะคะเด่น ต่อมาก็ ชุดรองเนาะ ลองก็มี แปดหนึ่ง หนึ่งเก้า สามเจ็ดนะคะแล้วก็ แปดสาม สามเก้า หกเก้า เจ็ดเก้า สามศูนย์ มีกี่ชุดเอ่ยเดี๋ยวกันนะอันนี้คือชุด อันนี้คือชุดรองนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดชุด แปดชุดค่ะ รอง ต่อมาก็ชุดกันทุนนะคะ ชุดกันทุนก็คือชุดที่เหลือนะคะเพื่อนๆ ชุดกันทุน ก็มีสี่หก หกศูนย์ แล้วก็เจ็ดศูนย์ แปดหก หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด เจ็ดห้า แล้วก็ แปดห้านะคะ อันนี้คือชุดกันทุนเนอร์ แอดจะเขียนหนังสือไม่ค่อยสวยนะคะเพื่อนๆ กันทุนค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดชุดเหมือนกันนะคะกันทุน อันนี้สองตัวบนนะคะเพื่อนๆแคปเอานะคะ เลื่อนให้ เราก็จะมาลงชุด สามตัวแล้วนะคะ สามตัว ตรงโต๊ะนะคะเพื่อนๆแอดก็จะสรุป ในนี้นะคะเพื่อนๆ ก็มีเด่นมีรองเนาะเดี๋ยวแอดเขียนก่อนเนาะต้องใช้ดินสอเขียน เขียน สรุป สามตัว ตรง โต๊ด เดี๋ยวแอดเลื่อนขึ้นนะเพื่อนๆจะได้เห็นเนาะเพราะว่าหน้ากล้องแอด จะเห็นลำบากหน่อย เดี๋ยวถ้าให้เพื่อนๆไปดูต่อในไอ แอดจะถ่ายรูปไปลงให้นะคะ ในเอ่อ เฟซค่ะรวมทรัพย์เป็นสุข ก็มีสี่สองศูนย์ แปดสามหนึ่งนะคะ สามสองหก สี่สามเจ็ด แปดสามเจ็ด สี่เก้า สาม สี่สองเก้า เก้าสามเจ็ด หกเก้าสามนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือชุดเด่นนะคะ เด่น เดี๋ยวนะคะ ต่อมาก็เป็นชุด รองนะคะเพื่อนๆ ดูจะขีดเส้นยังมีไม้บรรทัดเลยยังไม่กง <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าชุดนะคะเพื่อนๆเด่น เดี๋ยวนะคะแอด ดูก่อนต่อมาชุดรองนะคะ ก็มี สี่แปดสอง แปดสองเก้า สี่สองหก ศูนย์ ศูนย์สองเจ็ด สี่หนึ่ง สอง สองหกเก้า หนึ่งสองศูนย์ สี่แปด หนึ่ง สามสองเจ็ด สามสอง ศูนย์ อันนี้ชุดรองนะคะเพื่อนๆ สิบชุดเนาะ อันนี้คือรองนะคะ แอดจะเขียนแค่กันกับรองเนาะเพราะเพื่อนๆก็ต้องรู้แล้วว่าที่เหลือเนี่ยคือเป็นชุดกันหมดเลย เพื่อนๆก็ไปดูเอาเนาะจะไม่เขียนให้แล้ว เพราะว่าถ้าเขียนไปก็บรรทัดมันไม่ได้มันช่องบรรทัดมันนั่นแอดไม่ได้เตรียมกระดาษเนาะ ก็แอดก็จะถ่ายไปให้ดูนะคะ เด่นรองเฉยเนาะ ชุดกันก็เพื่อนๆไปดูในนี้เอาเนาะ ก็ขอหรือจะให้แอดเขียนให้ เขียนให้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวเพื่อนๆบางคนก็อ้าวถ่ายมาก็ไม่ไม่ถ่ายชุดนั่นเพราะเราถ่ายรูปลงเนาะ โอเคค่ะก็จะเขียนชุดกันให้เนาะ สามสองสี่ เดี๋ยวนะคะเหลือชุดกันกี่ชุดอะแอดเขียนไว้อยู่ ศูนย์สามเจ็ดนะคะ หนึ่งสามเจ็ด เห็นกันไหมเอ่ยหนึ่งสามเจ็ด สามเก้าแปด สามสองหนึ่ง สามแปดหก สองแปดศูนย์แอดตั้งหลักมาให้แล้วนะคะปักหลักคิดว่าหลักที่แอดจับมาร้อยสิบหน่วยนี่ก็คงจะไม่หลุด ชุดชุดเอ่อเต็มเนี่ยแอดไม่ได้ปักหลัก สิบหลักหน่วยนะแต่นี่เอาแอดก็เลยต้องลงให้ใหม่ลงไปเลยดีกว่าเพราะว่าแอด จับหลักมาแปดสองหกนะคะ แล้วก็มาแปดสองเจ็ด สี่ศูนย์หกนะคะ อันนี้คือกันทุนนะคะเพื่อน ก็ลงมาให้เลยก็แล้วกันเนาะกันทุน กันทุนเพราะเดี๋ยวถ่ายรูปลงไปแล้วเพื่อนๆจะจะไม่นั่นนะคะ ก็สิบชุดค่ะ แคปหน้าจอนะคะเพื่อนๆคิดว่าคงเห็นกันเนาะ สามตัวนะคะ แล้วก็ สองตัว สองตัวบนนะคะสองตัวล่างสองตัวล่างเดี๋ยวแอด เดี๋ยวแอดต้องเขียนตัวกันไปให้ด้วยเพราะแอดจะถ่ายแค่ตรงนี้เนาะเดี๋ยวเขียนตัวกันลงให้แต่ในคลิปนี้จะไม่เขียนนะเพื่อนๆโอเคนะคะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่มา กด ดู ช่วยกดถูกใจให้แอดด้วยนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ที่กด ติดตามนะคะ ก็ขอให้โชคดีเนาะสวัสดีค่ะ